ขนาด
ป้ายลง
ลมแรง
ป้ายนี่ไม่ไว้หน้าเจ้าของ
<laughs>
ดินดินคล้ายๆกับร้อยเอ็ดเนาะ
ป้ายนี่ไม่ไว้หน้า
อืม
ทรายอย่างเงี้ย
เจ้าของ
เออดินทรายนะ
แต่นี่เปอร์เซ็นต์ ดินเยอะกว่า นั่นทรายเยอะกว่า
อืม
ร้อยเอ็ด
อ๋อไปดินถมใช่ไหม
ปีหกสองปีที่แล้วเอง
ข้างล่างนี่ก็
อืม
ดินนี่นะ
ใช่ลมแรงแถวนี้ลมแรงมาก
ที่ดินรางทรายมันเยอะกว่า
เดี๋ยวดูน้ำในบ่อระดับน้ำมันจะสูงกว่าน้ำในสระ
เออเหรอ น้ำในบ่อจะสูงกว่าในสระว่ะ <laughs>
มีบ่อด้วย
ลมมันจันทูอินวัน ทูอินวัน
บ่อมหัศจรรย์ มีบันได
มันมีบันไดอยู่
อ๋อเชิญเชิญบันไดบันไดเชิญเชิญ
นึกว่าจะสไลเดอร์ลงไปเหรอ
<laughs> เชิญลงไปก่อนฮะ เขาบอกว่าน้ำในบ่อต่ำเออสูงกว่า น้ำในสระ
อย่าให้ล้มกันแล้วกัน
อืม
ใสกว่าด้วยครับ
ให้ล้มแล้ว
เออเรียกเต้ากันแล้วกัน
เดี๋ยวเก้า
บ่อลูกนี้เขาเรียกว่าบ่อมหัศจรรย์ two in one นะครับ two in one อย่างไรคือ
อืม
หนึ่งบ่อ มีสองสอง การใช้ สองอย่าง หนึ่งหนึ่งบ่อก็เหมือน ก็เหมือนบ่อน้ำตื้นทั่วไปนะครับแต่ว่าเรา
อืม
ประยุกต์นะครับมีทั้งเติม เติมลงได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถนำน้ำ ในบ่อขึ้นมาใช้ได้ได้ด้วยนะครับคือประโยชน์สองอย่างนะครับ
อืมอืม อืม
นี่ถ้า submerge ลงก็สบายแล้วนะ
นะครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ก็บ่อนี้จะสูบประมาณ อ่าสักยี่สิบนาทีก็แห้งแล้วก็กลับมาใหม่ภายในภายในครึ่งวันนะครับ
อืม
ก็สามารถหมุนเวียนใช้ได้ตลอดนะครับ บ่อลูกนี้เนี่ยอ่าจะมีความกว้างสองเมตร นะครับวงรอบนอกนะครับเขาเรียกว่าวงวงซีเมนต์นะครับที่เราเอาไปทำบ่อเลี้ยงปลาบ่ออะไรเนี่ยนะครับก็คือสูงห้าสิบเซนนะครับส่วนส่วนด้านในจะเป็นท่อระบายน้ำที่เอาไปวางระบายน้ำตามถนนนั่นเองนะครับแต่เรามาประยุกต์นะครับ
อ่าอ่า อืม
อ่าบ่อนี้ลึกอ่าลึก ลึกแปดเมตร
ครับ
นะครับลึกที่แปดเมตรนะครับ จากจากตรงนี้นะครับ นะแปดเมตรนะครับแล้วก็ข้างล่างเราก็จะใส่กรวด
อืม
กรวดแม่น้ำรองก่อนนะครับแล้วเราถึงจะเอาวงวงใส่ขึ้นมาพร้อมๆกัน ระหว่างดำเนินการก็คือพอใส่วงขึ้นมาเราก็เอาใส่เราก็กรวดใส่ขึ้นมาตามขึ้นมาเรื่อยๆ
อืมอืม
ครับ
นั่นพูดสามเมตร
นะใช้กรวดนะรอบนอกก็จะเป็นกรวดกรวดกับทราย
เล่นจะลองขวดน้ำด้านล่าง
รอบนอกครับ ส่วนประกอบก็จะมีท่อระบายอากาศอย่างที่เราเรียนมานะครับ
อืม
ท่อระบายอากาศจะอยู่รอบนอกนะครับ
อืม
อืมนี่นี่
ตอนนี้จะขาดไม่ได้นะครับ
แม่
ถ้าเราทำในถ้าเราทำระบบบ่อปิดเนี่ย นะครับ เราต้องมีท่อนะครับเป็นเป็น
จะวางท่อด้วยครับ
ไม่
ท่ออากาศนะครับ
อันนี้เป็นอันนี้เราทำเลยอันนี้คือ
เพื่ออะไรนะครับเพื่ออะไรเพื่อ
อันนี้คือเป็นการ
เพื่อ
น้ำ
ดึงอากาศหรือปลดปล่อยอากาศในดินขึ้นมานั่นเองนะครับ
ไม่มีไม่มี
สามสามท่อเลยใช่ไหมครับ
บ่อตัวนี้มหัศจรรย์อย่างไรนะครับ
น้ำของตัวตรงนี้
คือ นะครับพออากาศเดินทางได้ตลอดเนี่ย
ไม่ใช่เลยครับ แต่ว่า เราไม่ได้ทำพอดีง่ายก็คืออันนี้เก็บน้
น้ำก็จะถูกดึงมา
ดึงมามัน
ำเก็บน้ำ
ครับ
มันก็ดึง
มายังบ่อนี้นะครับ
มันก็ดึงน้ำมาเพราะว่าอากาศมันจะดึงขึ้น
ครับ ไม่ไม่เหมือนกับบ่อที่
มันเหมือนการลักน้ำอ่ะนะ
ที่ชาวบ้านเขาทำกันนะครับ
แต่ว่าระดับ
บ่อ
แรง
น้ำ
ชาวบ้านที่เขาทำกันเนี่ยเขาจะขุดแล้ววางวงลงไปเลย
ดันอาศัยแรงดันนะ
ก็สูงกว่า
อันนี้คือปล่อยให้ซึมมาเฉย
สูงกว่า
ใช่
ๆไม่ได้
มันก็เป็นแอร์วาล
ไม่ได้มีการปลดปล่อยอากาศออกนะครับ
แอร์วาล
อยู่ที่วง
นะครับ เพราะฉะนั้นท่อท่ออากาศสามท่อเนี่ยสำคัญมากนะครับ
วงที่สี่ วงวงที่สี่นี่ ระดับน้ำ
เป็นท่อที่สำหรับ
น้ำก็ใช้ได้
ปล่อยอากาศใต้ดินมามานั่นเองนะครับ
น้ำก็เริ่มใสครับ
บ่อลูกนี้เนี่ยนะครับ
เหมือนบ่อน้ำผึ้ง
ตามหลักการเนี่ยเขาบอกว่าสิบเอ็ดไมล์ ถ้ามีการเติมอยู่รอบ รอบนอกอ่ารอบรอบบ่อเนี่ยสิบเอ็ดไมล์
หมายถึงทำแบบนี้
บ่อลูกนี้ก็จะดึงดึงเอาน้ำมาได้
ดึงน้ำมา
หมายถึงต้องทำแบบนี้อยู่
ในในระดับเดียวกัน
อืม
นะครับถ้ามีการเติม อ่าบ่อลูกนี้ไม่จำเป็นต้องทำข้างสระนะครับ อันนี้เราทำไว้เพื่อ
อืม
ให้สังเกตดูว่า มันมหัศจรรย์อย่างไร
อืม
ท่านสังเกตน้ำสิครับ
น้ำใส
กับน้ำในสระสิครับ
น้ำใส
ไม่ใช่ครับดูระดับน้ำความสูง
เข้ากันนะ
ทำไมถึงสูงกว่ากัน
อืม
นะครับ
อืม
เหมือนกับเรา
สูงก็สูงกว่าใสด้วย
เราดูดเราดูดน้ำในขวด นะครับ
มันมีแรงดัน
ขวดเนี่ยพอเราใช้หลอดดูดน้ำมาเนี่ย ก็เหมือนกันคืออากาศถูกปลดปล่อยน้ำก็จะดันเข้ามา น้ำถูกถูกยกตัวขึ้นตลอดเวลาเพราะดันดันมาตลอด นะครับ น้ำจึงถูกดันสูงขึ้นนะครับ
อืม
บ่อนี้คาดว่านี่นี่ฝนตกไปไม่กี่รอบเองครับเนี่ยถ้าถ้ามีฝนตกเยอะๆเนี่ย คาดว่าน่าจะล้นอยู่ตลอด
อืมอืม
นะครับ น้ำจะขึ้นล้นตลอด
อืม